ค่ะและที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็คือเราจะนำพืชจากธรรมชาติเนี่ยมาใช้ในการทำสีของขนมโค ซึ่งใบเตยอันนี้ก็คือใบเตยนะคะจะได้เป็นสีเขียว
ค่ะ
ค่ะและสีต่อมานะคะก็คือสีจากดอกอัญชัน ซึ่งดอกอัญชันเนี่ยจะได้สองสี ก็คืออาจจะเป็นสีฟ้าหรือเป็นสีม่วง ก็คือสีม่วงเนี่ยก็คือจากนำมาบีบมะนาวนะคะก็จะกลายเป็นสีม่วง สำหรับสีสุดท้ายนะคะที่จะใช้ก็คือสีเหลืองซึ่งได้มาจากฟักทอง และสำหรับภาชนะที่ใช้สำหรับใส่ขนมโคเนี่ยค่ะเราก็จะใช้จากวัสดุธรรมชาติก็คือ ใบตองซึ่งเป็น วิถีพื้นบ้านของชาวไทยตั้งแต่เดิม
ค่ะส่วนน้ำตาลที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นน้ำตาลแว่นค่ะที่จะใช้ในการประกอบวิธีการทำขนมโคค่ะ
เยี่ย ต้อง
มัน
ลองแบบนี้ก่อน
ลอง
เชิญ
ลองดู
ระวังมือนะโม
ยิงถึง
โมลองดูนิ้วชี้นะ
เดี๋ยวจะได้อีกแผ่น
ค่ะก็นี่นะคะจะเป็นการขูดมะพร้าวนะคะซึ่งเราจะเอา มะพร้าวที่ขูดได้เนี่ยมา คลุกไหมคลุกเลยใช่ไหมคลุกกับขนมโคนะคะ เสียงเชีย
เดี๋ยวมันมืดมากเลย
จะควรจะหาอะไรทำ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นการละลายแป้งนะคะ แป้งที่ใช้นี่คือแป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเหนียว
อ๋อใช้แป้งข้าวเหนียวแล้วก็เวลาใส่เราใช้ในปริมาณไหนคะ
กะเอา
โอเค
แค่ไหนกะ
แกตั้งทำประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวคิดไม่พอ
ประมาณกี่ลูกได้
ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่เคยนับทำทำเป็นไม่เคยนับ ต้องกะประมาณว่าจะเอาแค่ไหน
ประมาณ
ใหญ่กว่านี้หน่อย
อันนี้ก็จะเริ่มผสมสีนะคะก็จะแบ่งเป็นสามถ้วยด้วยกันก็จะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีสีเหลืองก็คือสีจากฟักทองเขียวก็จากใบเตยแล้วก็น้ำเงินก็จากดอกอัญชันค่ะ
นี้นะคะฝีมือน้องเชียร์
อ๋อพอแล้วเขย่าแล้วมันก็หล่นเลย
ฝีมือน้องเชียร์
คนแป้งก่อน
มีออกไหม ออกไหม
เชียร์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  มาทำดิ
ใบเตย
เดินไปล้างมือ น้ำใบเตย
เอ่อสีที่เอามาผสมให้เข้ากับแป้งนะคะ ก็จะใส่เรื่อยๆ เพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวเลยบางทีเราก็กะไม่ถูกว่ามันพอดีกับแป้งหรือเปล่า ก็เลยจะทำให้แบบ มันเหลวเกินไป ถ้าสมมติว่ามันยังแบบ
หยิบน้ำมาขวด
ไม่เข้ากันดีหรือว่ายังแห้งเกินไปเนี่ยก็เราก็จะใส่น้ำเปล่าเพิ่มนะคะ
อันนี้ใส่น้ำเปิดฝา กดลงไปกดลงไปอย่าไป ขยำอย่างนั้นมัน
เต็มพื้นที่
ครับตรงนี้แป้งก็เริ่มเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานิดนึงแล้ว ครับส่วนนี้ก็เป็นสีเขียวที่ทำจากใบเตยโดยผู้เชี่ยวชาญครับ
เราจะมาทำการเปรียบเทียบนะคะ
ปรมาจารย์
ระหว่างสีที่พวกเราทำ
ว่าสีไหนจะกินได้
สีเขียวก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ
ระวัง
เรามาดูของ
สี่
ค่ะและนี่นะคะอ๋อยังไม่เสร็จค่ะมาดูของแก้มก่อนนะคะนี่คือผลงานของแก้มนะคะซึ่งแก้มทำแค่ส่วนเดียวเท่านั้นหนึ่งในสิบนะคะส่วนเดียวนะคะแล้วก็
ทำไม่หมด
แล้วแล้วผลงานของเชียร์ล่ะครับผลงานของเชียร์
มียายช่วย ผลงานของเชียร์นี่ค่ะอ๋อยายก็ช่วยอยู่เหมือนกันอันนี้
ต้องเข้าสู่มือผู้ช่วยผู้ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
professional
ผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการปั้นขนมโคนะคะ แล้วก็จะหยิบแป้งออกมาขนาดพอดีนี่ค่ะ
โชว์แป้งหน่อย
แล้วก็แบะให้เป็น แบบนี้ แล้วก็เราก็หยิบน้ำตาลแว่นที่เราตัดไว้ใส่ ถ้าสมมุติว่า มันเล็กเกินไปอ่ะ ก็ให้ใส่เป็นสองก้อนแทนที่จะเป็นก้อนเดียวค่ะ แล้วก็ อะไรนะพูดอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า
เอาไม่เป็นไร
ก็ปั้นปั้น
ก็ห่อแล้วก็ นวดให้เป็นวงกลม
มันแข็ง
ไม่เสร็จหรอกเราต้องใครหญิงจ้า
ค่ะตอนนี้ก็จะใส่แป้งไปที่ถาดด้วยนะคะ เพื่อที่จะกันให้ลูกที่เราปั้นเนี่ยมันติดกันหรือว่า
เราต่อเป็นแฟนคลับใช่ไหม
หรือว่ามันติดถาดค่ะ ตอนนี้ก็จะ ปั้น
รู้ไหมทำยังไงให้มันดู
ปั้นเป็นลูกกลมๆขนาดพอดีพอดี
ไม่ถ่ายแล้ว
ก็จะใส่น้ำตาลแว่นที่เราเพิ่งตัดไปเนี่ยเข้าไปในแป้งก่อนแล้วเราค่อยเออแบบอย่างเงี้ยให้เป็นวงกลมค่ะ
ใช้วิสิ
เงียวมา เงียวมา
ถ้าเกิดว่าเราตัดน้ำตาลแว่นมาที่เป็นขนาดเล็กเกินไปนะคะ แล้วก็ จะเออ จะเอาอีกสองจะเอาใส่สองแทนที่จะใส่หนึ่งอัน เพราะมันมีขนาดเล็กเกินไป
ครับนี่ก็กำลังปั้น แป้งที่ผมผสมสีเสร็จแล้วครับทั้งสามคนช่วยกันปั้น
กินไปห้าเร็ว
เกลือหน่อย
ค่ะและนี่นะคะก็คือมะพร้าวเอ่อมะพร้าวทึนทึกนะคะที่ขูดเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งเอ่อพอเราขูดเสร็จเราก็อันนี้เอาไปต้ม
ไม่ขูดเสร็จแล้วเอามาคลุก
แล้ว ก็
เอามาคลุกเกลือ
อ๋อเอามาคลุกอ๋อคลุกเกลือ
เพื่อเพื่ออะไรอ่ะเพื่อ
กิน
เพื่อ
เพื่อความอร่อย ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการขนมโคเนี่ยไว้ลวกก็คือ แล้วก็ต้องต้ม
ต้ม
แล้วเราก็จะต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็ค่อยใส่ค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยเข้าไปเพื่อให้มันหอม
ก็ใส่ใกล้ๆนะคะกันน้ำกระเด็น
ใส่อย่าโยนไปไกล
จัดการเลยไม่เอา
ใส่นะ ใส่ไปเลยเดี๋ยวมันลอยไม่ พร้อมกัน
ใส่ทีเดียวเลยเหรอคะหรือว่าทีละลูก
ทีละลูกก็ได้ทีเดียวก็แต่อย่าให้มันติดกันใส่ทีละลูกทีละลูกหยิบ สองลูกสามลูกได้ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันเดือดไอ้มันลอยได้ตักนี่ เอานั้นออก
หมด
เอา
วางไว้เลย
เดี๋ยวนี้พอลอยแล้วนะ
แล้วก็ตักขึ้นมา ค่ะก็ พอลอยน้ำพอเราต้มแล้วมันลอยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็
ใส่ในเป็น
เสด็จน้ำแป๊บหนึ่งแบบเมื่อกี้แล้วก็มาใส่ในนี้แล้วก็คลุกนี่กิ้งเลยไหมคะ ไม่ต้องไม่ต้องก่อนอ๋ออย่างนี้
กิ้งไม่ได้กับมืออ่ะ เดี๋ยว
มันร้อน
ไม่ เละหมด
เป็นขนมโคที่
ต้องร้อนๆเนี่ย
ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วอันนี้ก็กินได้เลยค่ะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินได้เลยค่ะ กินเลยค่ะ
คือจะป้อนแก้ม
ค่ะกินบ้างค่ะ
เอามาแบ่งกันบ้างค่ะ
อืมอร่อย อร่อยมาก ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะและนี่ก็คือการตัดใบตองนะคะ
บอกแล้วเขาแม่นไหม
เพื่อทำเอ่อนำมาทำเป็นภาชนะสำหรับใส่ขนมโคค่ะ
ค่ะก็จะเป็นการ ทำเอ่อกระทงไว้ใส่ขนมโคนะคะก็จะทำจาก
เอ๋น้ำตาลเบ้งจังเลยลูก
ใบตองกับไม้กลัดค่ะ
ค่ะนี่ก็คือน้ำตาลแว่นแล้วก็น้ำตาลแว่นนี่เราเอามาจากกลุ่มวินเนอร์นั่นเองค่ะที่ไปทำมาที่สถิงพระวินเนอร์เอามาฝาก
อันนี้
ค่ะ
แล้ว
ได้แล้ว
เอากลุ่มตัวเองยังไม่ทำเทียมไหม สามค่ะ
เออนี่สำคัญเสียมาจากบาร์บี้เลยนะ
อ่าดูนะเว้ยดู
วิธีการปั้นวิธีการปั้น
ค่ะ
สาธิต
วิธีการปั้นก็หยิบแป้งมาขนาดพอเหมาะแอะเอ้ย
โมขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย มันไม่เห็นหน้าโมมันก็ไม่เห็นมือ
เห็นยัง
เปิดเปิด
ไม่ไม่
ไม่เห็นหรอ
ยังไม่เห็นหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
และนี่ค่ะ
อันนี้
อ่าอันนี้นะคะก็มีศึกการแข่งขันนะคะระหว่าง
เชียร์กับแก้มค่ะในการนวดแป้งค่ะเราก็จะมาดูกันว่าใครจะนวดเสร็จก่อนแล้วก็ทำได้สวยงามขนาดไหน
คนที่ชนะจะได้รับรางวัลอะไรคะ
กินขนมโคให้หมด
ค่ะ โดยจะมี
อันนี้ใครทำก็กินเองนะ
ทำลูกใหญ่ก็กินเองนะ
เออ
ไม่ใช่เชียร์
ทำลูกใหญ่กินเองเพราะว่าไม่หวาน
ค่ะแล้วก็ขั้นตอน
โอ้ลูกใหญ่นี่ไม่หวานแน่เลย
แตงโมปั้นใหญ่ไปว่ะ
ฮะ
ปั้นใหญ่เกิน
ก้อนไหนใหญ่
นี่ลวกก่อนดูนะ
น้องลินน้องลินครับ
หัวตวงเต็มเต็ม
แป้งใหญ่เป็นไม่ติดกันนะ ไม้กัดอ๋อไม่ต้องบอก
ไม้กัด
ไม้จิ้มฟัน
ไม้กัดธรรมชาติ
เอาใหม่
จิ้มฟัน
เราไม่ได้